อารมณ์แบบนี้ไล่โชคดีออกไปจากชีวิต เคยสังเกตตัวเองไหมคะว่า เวลาที่เราเห็นเพื่อนแต่งตัวสวยๆ ขึ้นไปบนเวที เราจะรู้สึกอิจฉาเพื่อนขึ้นมาทันทีเลยแหมหุ่นดีจริงๆเลยนะคนเนี้ยนั่นนะคะเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ขี้อิจฉา อารมณ์แบบนี้มันจะไล่ความโชคดีออกไปจากชีวิตของเรา ตัวอย่างมีเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานของดิฉันค่ะเธอชื่อเพียงจิต เธอน่ะเป็นคนที่ขี้อิจฉาเป็นประจำ โดยที่เธอเองบางครั้งเธอก็ไม่รู้ตัวค่ะ งานปีใหม่ของที่ทำงานดิฉันก็ให้แต่งแฟนซีขึ้นไปประกวดได้ค่ะว่าใครสามารถแต่งชุดที่มันสะดุดตากรรมการก็จะได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลแต่งชุดยอดเยี่ยมค่ะ วันนั้นนะเธอก็เดินทางไปกับฉันนะคะ เพียงจิตแล้วนั่งข้างๆกันค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าเพียงจิตมองเห็นน้องคนหนึ่งใส่ชุดเด่นมากเลยชุดสีแดงค่ะ น้องคนนี้เขาชื่อน้องดาพนักงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะหล่อนตัวได้อย่างสวยงามค่ะ พอกรรมการเขาประกาศรางวัลผู้โชคดีค่ะ ปรากฏว่าน้องนาดาได้รับเลือกค่ะ แล้วเพียงจิตบอกกับดิฉันว่านาดาน่ะฉันเห็นว่าไม่สวยเลยเธอ หุ่นก็อย่างนั้นแหละ แต่งตัวซูเวอร์เชียว เพียงจิตคิดอิจฉาน้องค่ะทุกคน แล้วไอ้ความคิดลบของเพียงจิตนี่แหละค่ะมันทำให้เธอหงุดหงิดงุ่งง่านรู้สึกไม่พอใจ แล้วบังเอิญเพื่อนชายของเธอค่ะ ชาลีนั่งข้างๆเธอค่ะ ก็บอกว่าผมก็ว่าน้องนาดาเนี่ยแต่งตัวสวยนะ ผมเชียร์น้องนาดามาตั้งแต่เดินเข้ามาในงานแล้วคำพูดของชาลียิ่งทำให้เพียงจิตหงุดหงิดมากกว่าเดิมค่ะ ถึงกับบอกชาลีเลยว่าชาลี ถ้าเธอคิดอย่างนี้นะฉันจะเลิกคบกับเธอตั้งแต่ตอนนี้เลย เธอเป็นเพื่อนที่ไม่ดีของฉันเลย เธอเป็นเพื่อนที่ทรยศกับฉัน เลิกคบกันไปเลย เพียงจิตพูดแบบนี้ชาลีก็งงค่ะ แล้วก็มากระซิบดิฉันว่า เพียงจิตเขาเป็นอะไรของเขาอะขี้อิจฉา ไม่รู้เรื่องอิจฉาไม่คิดอะไรเลย น้องเขาแต่งตัวดีจริง ๆ นะผมว่า นี่แหละค่ะ ความคิดขี้อิจฉาของเพียงจิต มันทำให้เพียงจิตน่ะเลิกคบกับชาลีไปเลยแค่เรื่องอารมณ์ขี้อิจฉาแค่นั้น วิธีแก้ไขก็คือ การที่เราจะลดอารมณ์ขี้อิจฉาคือ เราต้องใจเย็นๆค่ะตั้งสติค่ะ ขณะที่อารมณ์ขี้อิจฉาของเราพวยพุ่งขึ้นมาให้เราคิดเอาไว้เลยค่ะอ๋อตอนเนี้ยฉันคงกำลังขี้อิจฉาอยู่สินะ ฉันคงกำลังคิดอิจฉาอยู่สินะพอเรารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองค่ะ เชื่อไหมอารมณ์ขี้อิจฉาของเรา มันจะค่อยๆสงบลงค่ะ จะทำให้เรามีเหตุผลมากขึ้น จะทำให้อารมณ์ของเราไม่ติดลบมากมายพุ่งสปีดเหมือนตอนที่เรามีอารมณ์อิจฉานั้นอยู่ค่ะ ลดอารมณ์ขี้อิจฉาโดยการตั้งสติและก็ยอมรับอารมณ์ของตัวเองในตอนนั้นความคิดขี้อิจฉาอยู่เท่านี้เองค่ะ มันก็จะทำให้เราอะค่ะ ลดความขี้อิจฉาของเราลงไปได้ ความขี้อิจฉาโดยการยอมรับตัวเองตามความเป็น